ในที่สุดก็มาเจอกันอีกฮะเจ้าลูกนกเอี้ยงฮะ นะเริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มอยู่สูงขึ้นแล้วนะ นี่ฮะ เนี่ยก็จะร้องเรียกแม่อยู่แถวนี้แหละนะ คือบินได้ฮะแต่บินบินยังไม่เก่งยังไม่แข็ง นะเขา ได้ยินเสียงแม่ไหมฮะไกลๆฮะ เสียงแม่เขาอยู่แถวนี้แหละนะ นี่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่าสวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมนกกันอีกแล้วนะ อันนี้ก็คือลูกนกเอี้ยงนะที่เริ่มโตขึ้นแล้วนะเนี่ย ก็สามารถที่จะบินได้สูงแล้วนะ นะ แต่ว่าพวกนี้เขาก็จะมีแม่เขาคอยดูแลอยู่ไม่ห่างนะนะ เนี่ยเดี๋ยวน้าเล็กจะให้ดูว่าแม่เขาอยู่ตรงไหน นู่นฮะแม่ก็อยู่บนเสาไฟนู่นแหละนะ นะ นะก็คอยดูแลกันอยู่ฮะนะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นลูกนกเอี้ยงนะ ถ้ามันพอวิ่งได้นะมีปีกมีขนเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลฮะ สบายสบายฮะนี่ อยู่ได้ เนี่ย เรามาดูกันใกล้ๆฮะนะ ก็รู้ว่าเป็นลูกนะว่าฟังเสียงร้องนะ ฟังเสียงร้องแล้วก็ ถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยเราเข้าใกล้ขนาดนี้ไม่ได้หรอก พวกนี้สัญชาตญาณของเขาเนี่ยถือว่า เป็นสัตว์ป่านะ ความต้องการความปลอดภัยนะ นี่ นี่ นะไปแล้วฮะนั่น ไปแล้วนะ ค่อยค่อยๆบินขึ้นค่อยค่อยบินขึ้นนะ นะไปอยู่กับพวกแล้วนะ มีพวกแม่มีพี่เลี้ยงอะไรกันอยู่นะ นะนี่แหละก็เป็นวิถีของนกแล้วนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ